สวยแบบเวอร์ๆก็ตาม สไตล์ของคุณทาวนะฮะเรียลิตี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับเสื้อนะครับวันนี้เรามาลุ้นตัดไข่งูนะฮะคลัชนี้เนี่ย ผมลุ้นมากนะฮะคือปีนี้ผมทำคลิปตัดไข่ไม่ค่อยเยอะนะฮะเลือกทำเฉพาะบางคลัชแค่นั้นเอง คลัชนี้ พลาดไม่ได้นะฮะคือเป็น combo ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามันเป็นยีนที่ส่วนตัวผมชอบนะครับตัวผู้เป็น Leopard Choc Clown Leopard Chocolate Clown นะครับเข้ากับตัวเมียเป็น Spot Nose YB แต่เป็น Het Clown นะครับลองมาลุ้นกันว่า 1 จะได้ตัวเต็มเยอะไหมนะครับ 2 จะมี Chocolate Spot Nose YB Clown หรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ลุ้นแบบเต็มๆไปเลย Choc Spot Leopard YB Clown ดูซิจะโผล่บ้างไหมนะครับดูกัน 6 ฟอง นะฮะอันนี้หัวช็อกมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่ตัวเต็มนะครับเราก็จะตัดจากที่โผล่มาเลยละกันนะครับ ที่ลุ้นก็จริงๆลุ้นแค่หน้า Spot Choc YB นะครับ ถ้าแถม Leopard มาก็จะ ยอดเยี่ยม
โอ้ตัวนี้คิดว่า ช็อกโกแลต YB Clown นะครับ อ๋อ blush สวยงามเลย เดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะมา ดูกันตัวนี้นะครับว่า จะเป็น combo อะไร ผมเผลอๆตัวนี้นี่แบบ เป็น het แต่เป็น het แบบครบๆหรือเปล่านะครับลองดูกัน โอ้ Spot Leopard Choc นะครับ Spot Leopard Choc YB เดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะเป็น Spot Leopard Choc มากกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของแกรนิตที่ขึ้นเนี่ยขึ้นไม่เยอะมากนะครับแค่ Spot Leopard Choc ผมก็ว้าวแล้วครับ 100% Het Clown นะครับ สองฟองผ่านไปถือว่าใช้ได้ ดูสิ อะไรอ่ะ Spot เฉยๆเหรอหรือ Spot YB ไม่ใช่ผมว่าแค่ Spot Nose นะครับ ตัวนี้แค่ Spot Nose Clown โอ้แต่ตัวใหญ่ดีจังเลย เปิดเลยแล้วกันนะ โอ้โหโคตรชัดครับ Spot Choc YB ครับมาแล้วครับ เน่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 ดูกันชัดๆ มั่นใจครับ Spot Choc YB Clown เปล่าวะ เอาให้แรงกว่านี้ก็ต้องเติม leopard เข้าไปนะครับ อันนั้นแอน เฮ้ย เผลอๆอ่ะเผลอๆอ่ะ ขั้นต่ำนะครับก็เป็น
Leopard YB Clown นะครับ
โหนี่ clown เยอะมากเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวรอดูออกมาแล้วกันครับว่าเป็นยังไง แต่สวยงามครับสวยงาม ได้ clown มา4ฟองแล้วแล้วก็ได้ het มา1นะครับ มาดูใบสุดท้ายกันแต่ het อันนี้สวยมาก เห็นไหมฮะ Choc Leopard Spot Nose ตัวเมียด้วยมั้ง โอ้ clown ครับช็อกโกแลต YB clown ว้าว โอ้โคตรโปรดครับโคตรโปรด สวยงามสวยงามมาก Choc YB ครับ Choc YB แน่นอนแน่นอน Leopard หรือเปล่า ผมคิดว่า Choc YB นะหรือจะเป็นช็อกโกแลต leopard YB เดี๋ยวออกมาชมกันนะครับสวยมาก ครับมาสรุปนะครับสรุปผลประกอบการของคลัชนี้ ก็6ฟองนะครับเอาตัวเต็มชน het นะครับ ได้ het มา1นะครับแล้วก็นอกนั้นเป็นตัวเต็มหมดเลยถือว่าโอเคมากนะครับตัดไข่คลัชนี้แล้ว โอเคมากๆนะครับเดี๋ยวมีลุ้นอีกคลัชหนึ่งนะครับที่ลุ้น combo clown ค่อนข้าง ลุ้นได้เยอะหน้านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งส่วนคลัชนี้เดี๋ยวผมทำคลิปนะครับว่าตัวเต็มเขาออกมาเป็นยังไงใน ช็อกโกแลต combo ใหญ่ๆใน clown นะครับเดี๋ยวอัปเดตครับ